สัมปันโนสุขโตโลกวิชาวิทูเนาะ อวิชาโรวิ โรเกวิสิงโหทุกขโตโลกิยะอัตตาไม่รู้ว่าตรงหรือไม่ตรงนะครับว่าเมื่อเทียบความวิชากับอวิชชาเนี่ยเมื่อลองเทียบเคียงดูแล้วเนาะมันมีนัยยะของความจริงและความเท็จตรงนั้น เราจะวิพากษ์เรื่องนี้ได้ไหมครับวิชาอานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูหรืออวิชาโลเกวิสังโหทุกขโตโลกิยะอัตตา นี่คือสิ่งที่ พอจะเทียบเคียงได้ไหมครับวิชากับอวิชชาครับ
ได้เอาเก่งเก่งท่านสมคิดก็ ไม่ธรรมดานะ มีอะไรก็อยากเอาเข้ามาได้ในห้องนี้นี่เราคนโน้นนิดคนนี้หน่อยเห็นไหมเราดูว่าคุณสมคิดไม่มีหัวคิดอะไรอ่ะคุณสมคิดฉลาดนะขอบคุณมากคุณสมคิดนี่ผมได้รักคุณสมคิด ได้เวลาละ1 นาทีแต่ว่าท่านนะ เอาเชิญต่อเลยครับธรรมสากถาวันนี้ได้สาระอรรถรสมากมายเลยเชิญต่อเลยครับเชิญต่อครับ เอาคุณนงนาถมาแล้วเชิญครับคุณนงนาถกราบนมัสการพระอาจารย์บิดาหลวงพ่อเพ่ง เข้ามาเมื่อไหร่แล้วเอาพี่วินัยด้วย เอาเชิญต่อเลยครับเชิญต่อเชิญต่อ ตารกน้อยมีอะไรบ้างวันนี้ คุณตารกน้อยจะคุยอะไรบ้างเชิญครับ
แต่ลูกน้อยเงียบ
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวก็พูดให้ฟังเรื่องพวกนี้นะสาธุสาธุ
เอา โอเคเอาคุณบุญเชิญเลยครับ
ก็การที่เราจะ พิจารณาเรื่องปฏิจจสมุปบาท ให้แทงตลอดด้วยความเข้าใจด้วยความเห็นนั้นนะ เบื้องต้นเราก็ต้อง มาศึกษา แม่บทของ ปฏิจจสมุปบาท ก็คือกฎอิทัปปยตาเนี่ย ที่พระองค์ได้ แสดง อิทักภิกขเวอริยสาวโกปฏิจจสมุปปาทันเยวะสาธุกังโยนิโส มนสิกโรติ และพระองค์ก็แสดง บทอิทัปปยตาก็คืออิมัสมิงสติทางวลีเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีนะ ซึ่งหลักการของปฏิจจสมุปบาทก็อาศัยกฎอิทัปปยตาคือกฎของธรรมชาติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มี เมื่อสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป ก็ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือพระองค์ก็แสดงถึง เริ่มต้นจากอวิชชา ปัจจยาสังขารา จริงๆแล้ว เราไล่สาย สมุทัย ว่า ชาติชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสที่เกิดขึ้นทั้งหลายนั้นโดย จุดเริ่มต้นก็คือ
น้ำไฟ
อวิชชาเป็นปัจจัย แล้วก็ ถ้าอวิชชา จางคลายดับไปโดยไม่เหลือเนี่ยก็คือเหมือนหลวงพ่อพูดถึง ก็ใช้บาลีว่าอวิชชายะตเววะอเสสะวิราคะนิโรธาตัววิราคะตัวนี้ก็คือเพราะความจางคลายตัวนี้ก็ใช้คำว่าวิราคะ แปลเป็นภาษาไทยนะ ดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชา นั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขารทั้งหลายสังขารทั้งหลายในปฏิจจสมุปบาทในญาณวัตถุ44เนี่ยได้อธิบายแต่ละอย่างละอย่าง ก็คือ ก็เรียกสังขารสาม ก็คือวจีสังขาร กายสังขารแล้วก็จิตตสังขารสังขารสาม
ใช้แล้ว
เพราะความไม่รู้ อริยสัจสี่เนี่ย ก็เลยเกิดสังขารสามขึ้นมา เพราะสังขารสามเป็นปัจจัยทำให้เกิดวิญญาณหก ก็คือจักขุวิญญาณจนไปถึงมโนวิญญาณ เพราะว่าวิญญาณหกเป็นปัจจัยทำให้เกิด สลายตนะ ทำให้เกิดนามรูป ก็คือพระวิญญาณหกเป็นปัจจัยทำให้เกิดนามรูป นามหนึ่งรูป รูป
อาจารย์
นามสี่
อาจารย์โบ
นามสี่รูปหนึ่ง
อาจารย์โบนช่ วยแจ้งตรงวิญญาณนิโรโทเนี่ยวิญญาณนี้ที่อาจารย์บุญได้กล่าวนะ แจ้งในวิญญาณ
พระ วิญญาณ นิโรโทพระวิญญาณนี่คือวิญญาณนิโรธาก่อน แล้วก็นามรูปะนิโรโท
ฮัลโหลลูก อ๋อนั่นเหรอ
ถ้านามรูปดับเนี่ยถ้าวิญญาณดับเนี่ยนามรูปก็ไม่เกิดขึ้น นามเนี่ยมีนาม ถ้าเกิดว่าแสดงใน ญาณวัตถุ44เนี่ยนะ คำว่านามเนี่ยจะประกอบไปด้วย เวทนา สัญญาสังขารเนี่ยก็จะ แบ่งเป็น สังขารเนี่ยจะแบ่งเป็นเจตนาผัสสะนมนสิการแล้วก็ตัววิญญาณก็มีอยู่สี่ แล้วก็รูปหนึ่ง แล้วก็ส่วนนามรูปะปัจจยา นามรูปะ ปัจจยา หรือว่านิโรธาเนี่ย ทำให้สลายตนะนิโรโทแต่เกิดถ้าไม่มีนามรูปนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ไม่มี สลายตนะเนี่ยพระองค์แสดง ของ อายตนะภายในหก ซึ่งสังเกตว่าเป็นสลายตนะ สลายตนะนิโรธา ผัสสะนิโรโทถ้าไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายใจ จะไม่มีผัสสะทั้งหกก็คือผัสสะที่เกิดจากตาจากหูจากจมูกจากทางลิ้นทางกายทางใจ ถ้าไม่มีผัสสะ ทั้งหกก็ไม่มีเวทนาทั้งหกคือเวทนาที่เกิดจากจักขุสัมผัสจนถึงเวทนาที่เกิดจาก มโนสัมผัส ถ้าไม่มีเวทนาทั้งหก ก็จะไม่มีตัณหาทั้งหกตัณหาที่เกิดจาก เวทนาหกนี่แหละก็เรียกตัณหาหกตัณหาที่เกิดจาก ปัจจัยทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ถ้าไม่มี ตัณหาทั้งหกก็ไม่เกิดอุปทานทั้งสี่ ที่พระองค์ได้แสดงไว้ก็เนี่ย กามุปาทานจนถึง อัตวานุปาทาน ถ้าไม่มีอุปทานทั้งสี่ก็ไม่มีภพสาม ภพสามนี่ก็คือ รูปภพ กามภพ อรูปภพกามภพรูปภพอรูปภพภพสาม ถ้าไม่มีภพสาม ก็ไม่มี ชาติ ชาตินี้ก็จะประกอบไปด้วย ความปรากฏแห่งขันธ์ ความเกิดความกำเนิด การได้อายตนะ ในอัตภาพของสัตว์ในอัตภาพนั้นๆ นี่ความหมายเป็นเรื่องชาติถ้าไม่มีชาติ ชรามรณะโสกะปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสะ ก็ไม่เกิดขึ้น ก็เลยปฏิจจสมุปบาทที่ละเอียดเนี่ย พระองค์จะแสดงญาณวัตถุ44ซึ่งขยายความ ปฏิจจสมุปบาทแต่ละอย่างละอย่าง ก็ทำความเข้าใจกันประมาณนี้ก็ไปศึกษากันได้ ครับ
ไม่คืออาจารย์บูลขยายตรงวิญญาณนิโรโธเนี่ยคือ แจ้งในวิญญาณนะ แยกตรงนี้
คือ วิญญาณนิโรโธเนี่ยคือวิญญาณดับโดยที่ไม่ไปปฏิติตัง ไปตั้งที่นามและรูป ถ้าวิญญาณดับเนี่ยนามรูปก็ไม่เกิดขึ้น เพราะว่าวิญญาณเป็น กิริยาที่รู้แจ้ง ในนามและรูป ก็เรียกนามหนึ่งรูปนี้ก็คือ นามเหลือสาม รูปนี้ก็หนึ่ง เพราะว่าวิญญาณเนี่ย ก็คือนามเหมือนกันแต่เราแยกออกมาแล้ว ก็ยังเหลือ นามรูป นามนี่แค่สามก็คือเวทนาสัญญาสังขาร ไอตัวสามตัวเนี้ย ก็เรียกว่านามรูป สังเกตดูว่าไอตัวนามจริงๆเนี่ยพระองค์แสดงว่าเวทนาสัญญา เจตนาปัสสะมนสิการโดยไม่มีวิญญาณเข้ามายุ่ง มาเกี่ยว ก็เลยถ้าวิญญาณดับอ่ะวิญญาณก็ไม่ นามรูปก็ปรุงแต่งไม่ได้ ก็คือก็จะดับไปด้วย ก็ประมาณเนี้ย